สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แสงพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวนะคะ จังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็คือตำบลเจาทองอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะคะ มีภูมิทัศน์ที่สวยงามค่ะ มีทุ่งดอกกระเจียวนะคะ ชัยภูมิที่ขึ้นชื่อนะคะ อันนี้ก็คือเป็น ผาหำหดนะคะ ที่สวยงามค่ะ ดูท้องฟ้าดูหน้าผานะคะ แบบว่าเหมือนทะเลนะคะ แต่เป็น หน้าผาและมองเห็นท้องฟ้านี่ค่ะ จุด ผาหำหดนะคะ แล้วก็ จะมี ที่ให้ยืนถ่ายนะคะ ถ่ายรูปตรงจุดนี้นะคะ นี่ค่ะ และ จุดที่เรามองเห็นข้างหน้านะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เป็นวิวที่สวยงามมาก เอามาฝากเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้พี่แสงฝากด้วยนะคะ